สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรือนนะครับ โรงเรือนปลูกผักสลัดของเรานะครับ ตอนนี้กล้าได้มาถึงเมื่อวานแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ลงปลูกไปบางส่วนแล้วนะครับ เมื่อคืนยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อนะครับ เราจะปลูกทีละสองแปลงนะครับ ผักสลัดนะครับ เป็นเบบี้คอสนะครับ เบบี้คอส จะปลูกทั้งหมดประมาณ 400 ต้นครับ นี่ เมื่อคืนใช้มือนะครับ จิ้มจิ้มเอาแล้วก็ปลูกนะครับ แมงอะไร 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 นะครับ วันนี้ เช้านี้ผมก็ไป DIY นะครับ เครื่องเจาะหลุมนะครับ ใช้สำหรับปลูกผักนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ